ผู้ไม่มีขณะก็มีท่านจึงแสดงว่าว่าพระอรหันต์สี่ พระอรหันต์มีสี่ประเภท สุขาวิปัสสโก รู้อย่างสงบเงียบไปเลยก็มี เตวิชโชผู้ได้วิชาสามชลภิญโญสำเร็จแล้วได้วิชาหกด้วย จตุปริสัมภิทัปปัตโตสำเร็จแตกปริสัมภิยะ ปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่ การเทศนาว่าการการโต้การตอบอะไรไม่มีขาดมีข้อง ก็มีสี่ประเภทพระอรหันต์แต่ความบริสุทธิ์เหมือนกัน กิ่งก้านที่ออกไปตามนิสัยวาสนาของท่านจึงแยกเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมีสี่ประเภท เข้าใจเหรอ
หลวงตาประเภทที่สี่เนี่ยค่ะ
นะ
ที่สอนหลวงตาประเภทที่สี่นี่นะ
นะ
เขาบอกหลวงตาประเภทที่สี่ครับ
พระอรหันต์ประเภทที่สี่ที่ที่สอนเทศให้ประชาชนได้เข้าใจ
หลวงตาประเภทที่สี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ พระอรหันต์นะคะ
ฮะ
พระอรหันต์ ที่บรรลุธรรมประเภทที่สี่นะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรที่สี่
จตุปฏิสัมภิทาญาณ จตุปฏิสัมภิทาญาณแต่มีสี่ข้ออีกด้วยนะ จึงเรียกว่าจตุแปลว่าสี่จตุปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานใน ธรรมทั้งสี่ประการ หนึ่งอัตถปฏิสัมภิทา สองธรรมะปฏิสัมภิทาสามนิรุตติปฏิสัมภิทาสี่ปฏิปทานะปฏิสัมภิทาสี่อย่างองค์นี้ บรรลุแตกฉานปฏิสัมภิทาญาณสี่ประเภทที่ประเภทที่สี่นี้เยี่ยมกว่าเพื่อนว่างั้น
สาธุ ถามถูกใจ
อืม ก็
ถามถูกใจ
ก็ทำน้ำหน้างั้นเนี่ย พูดตามธรรมนี่นะเข้าใจไหมล่ะ ก็พูดตามธรรม ก็บอกแล้ว สุขัยปัตตโกเตวิโชชลภิโยจาตุปริสัมภิทัปปัตโตจตุกสี่ ปริสัมภิทัปปัตโตแตกปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่นั่น อัตถปฏิสัมภิทา ธรรมะปฏิสัมภิทาอัต คือเหมือนกับทูเรามัดกันไว้ในนี้แตกกระจายพิจารณานี้แตกแตกกระจายกระจายธรรมะก็กระจายไปเรื่อยยิ่งเป็นแขนงออกกว้างขวาง นิรุติ การโต้การตอบการเทศนาว่าการนี่ท่านเหตุท่านผลท่านสมัยทุกอย่าง เรียกว่านิรุติ การพูดการจาการเทศนาว่าการการโต้การตอบทันเหตุทันผลทุกอย่างเข้าใจไหม จตุปฏิสัมภิทัปโตอีกอันนั้นแตกครอบหมดอีกนั่นเรียกว่าจตุปฏิสัมภิทาญาณเข้าใจเหรือ ไอ้เราเนี่ยมันแตกฉานตั้งแต่นี่นะนี่นี่ แตกฉาน น้ำตาลสดนี่ก็ไปเกือบแก้วแล้วอันนี้ก็เกือบหมด มันแตกฉานไปงั้นเรา เข้าใจเหรือ
อันนี้